ก็วันนี้นะคะทุกคนก็กลับมากับดีดี้อีกแล้ว ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม ออกไม่ได้นั่นเอง คือคุณจะไม่เราเนี่ยจะไม่มีทางออกเลยจากเกมนี้ได้จริงหรือเปล่า มาดูกัน เข้าไปกันเลยดีกว่าเออ ทำไมตายอ่ะ อ๋อ เมื่อกี้โซน VIP นะคะทุกคนก็เลยตายประตูเอ้ย โอ้ตายเลยอ่ะโอ้ตู่ดูเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ย โอ้ มันสูงมากเลยอ่ะอ้าว เพื่อนไปละ เฮ้ยสูงมากเลยมีเพื่อนตามเราขึ้นมาด้วยนะครับผม มันดูสูงมาก
โอ้ ย10ชาติมาแล้วเอ๊ะ คำเตือนมันสูงมาก เออ สูงจริงๆ มันสูงมากเอาละ แต่เราต้องปีนต่อไป เฮ้ยมีเอ้ยทำไมเฮ้ยนี่มันด่านเดียวกันกับที่พี่เขาเล่นนี่นะเพราะว่ามี คนตกลงไปเมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมเพราะว่าพี่คนเมื่อกี้นะคะเขาเล่นแล้วมี คนมีบอกว่าแสดงว่าเราจะขึ้น โอ้โห แต่ว่าพี่เห็นคนอยู่ตรงนี้นะเนี่ยเห็นคนอยู่ โอ้โหทำไมมันสูงจังเลยอะโอ้ โห ชาตินี้จะไปถึงไหมเนี่ยอมองอัดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ อมองอัดอมองอัดคุง โอ้โหทุกคนมันสูงมากเลยอะ โอ้นี่เราเดินกันมาประมาณ1 นาทีได้แล้วนะคะ ไม่ใช่เดินดิปีนมา1 นาทีได้แล้วนะโอ้มีคนปีนขึ้นมาด้วยข้างล่างเห็นไหม ไป อึ๊บหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุยหุยเล่หุย เราต้องขึ้นให้ได้ โอ้โห เฮ้ยคนนั้นปีนมา สูงกว่าเราเยอะมากเลยนะเขาไม่ถึงเหมือนกันอะแต่เราเห็นเหมือนเส้นชัยเล็กๆหรือเปล่าโอ้ เดินต่อไป เดินต่อไปอ้าวไม่ใช่เดินเดี๋ยว ปีนต่อไปอ้าวหุยเล่หุยอ้าวหุยเล่หุย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าเราใกล้มองอัดขึ้นเลย ทุกคนเรายังไม่ใกล้เลย โอ้โห ไกลมากเลย โอ้โหมันไกลมากอะทุกคน คือถ้ามองจาก โอ้ โอ้ โอ้เกือบตกเกือบตก โอ้โห ไม่อยากจะคิดสภาพถ้าตกไปนะทุกคน คือแบบ และเราก็จะไม่กลับขึ้นมาปีนอีกนะถ้าตกอ่ะ โอ้โห นี่เราปีนกันมา2 นาทีแล้ว เมื่อไหร่จะถึงโอ้ย จะ3 นาทีแล้ว เมื่อไหรจะถึงสักทีเฮ้ย ทำอะไร โอ้มันสูงขึ้น เออ ไม่มีอะไร ทุกคน พี่เหมือนเห็นจุดอะไรบางอย่าง พี่เห็นจุดหมายพี่เห็นจุดหมายปลายทางที่ไกลมาก โอ้3 นาทีแล้ว พี่เห็นจุดหมายปลายทางที่มันไกลมากๆเลย ทุกคนเห็นไหม เห็นไหม เออ ทุกคนเห็นเหมือนพี่ใช่ไหม เอ้า เขาไม่ปีนต่อหรอ เหมือนเขาเมื่อยใช่ไหมเขาเดินเนี่ยเขาดูช้าๆนะ เขาเป็นอะไรเออไม่เป็นไร อ่ะเราปีนต่อไปก็แล้วกันนะ อ่ะปีนต่อไป เฮ้ย บันไดเล็กลงเหรอ บ้าน่ะ บันไดไม่ได้เล็กลงหรอกอ๋อ เราจะแข่งกับเขาแล้วใช่ไหมเนี่ย อุ้ยทุกคนมันสูงมากอ่ะแล้วทำไมมันเห็นเนี่ย มันสูงมาก4 นาทีแล้วนะคะผมที่ปีนมาโอ้โห โอ้ยทุกคนเราปีนขึ้นมาถึงละ คุณทำได้แต่มันคุ้มไหม ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ฉันคิดว่ามันน่าจะกระโดดลงไปเด้อ เพื่อนเรากระโดดลงไปแล้วทุกคน มันไม่ผ่านอ่ะโอ้ เราจะต้องไปตรงนั้นเดินต่อไปนะ ฉันว่าไม่ลงนั่นไง เอือ แล้วมันออกได้จริงปะ โอ้โห ต้องไปอะไรตรงนั้นอีกอะออบบี้ อะไรอะอมองกุส อมองกุส แต่เราจะไม่โดดแล้วนะโอ้เพื่อคนเมื่อกี้ที่เขาโดดออกมาแล้วเขาไม่รอด อุ๊ย อะไรอะ อุ้ยไม่ออบบี้แล้วคลิปนี้ยาวมากพอแล้วไปเล่นด่านอื่นบ้าง ว่าแต่มันออกได้จริงๆปะ <coughs> มันน่ากลัวมากฉันไม่อยาก save แล้วจริง ไม่เห็นมีอะไรอ๋อนูบว่าไงนูบอยากคุยกับนายโอเคฉันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะไม่คุยแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเรายังไม่ได้ลองเลยว่ามันออกได้จริงหรือเปล่า ออกได้จริงปะ เฮ้ย ออกไม่ได้จริงเหรอ ทุกคนมันออกไม่ได้จริงๆเอ๊ะ เอ๊ะ มันออกไม่ได้ใช่ไหม นี่ออกไม่ได้เฮ้ยเชื่อแล้วว่าออกไม่ได้จริงๆแต่ คุณเห็นไหมคะฉันเล่นในโทรศัพท์ ฉันออกได้แล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่าแกมันกาก เฮ้ยแต่ถ้า นี่เราลบไปแล้วนะเมื่อกี้แล้วถ้าเราเข้าใหม่อ่ะ มันจะยังอยู่ในแมปเดิมไหมคิดว่าไม่นะ เฮ้ยไม่จริงด้วยเฮ้ยแต่มันออกไม่ได้จริงๆนะเฮ้ยแต่เชื่อแล้วว่ามันออกไม่ได้เพราะว่ามันออกไม่ได้จริงๆอ่ะทุกคน ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเมื่อกี้ พี่คนนี้เขาออกได้นะคะเพราะว่าเขาน่าจะออก